กัปตันจะถ่ายไข่ไหม
กัปตันเข้าไปอยู่ในไข่
ชอบใจ พ่ออยู่ในไข่
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ Pattaya Dinosaur Kingdom ค่าบัตรเข้าผู้ใหญ่และเด็กที่มีส่วนสูงตั้งแต่ 90 เซนติเมตรขึ้นไป 100 บาทเท่านั้นค่ะ รีบมานะคะ
มันตัวจริงหรือว่าตัวปลอม
ตัวจริงไหม
ตัวจริงไหมครับ มันมีมือด้วยหรือเปล่ากัปตัน
นี่ตัวใหญ่เลย นี่ตัวใหญ่เลย
โอ้ ตัวนี้ชื่ออะไร
พาราซอ
พาราซอร์ใช่ไหม
พาราซอร์
ชอบมาก ว้าย
เยี่ยม
ไอ้กลัวไหม กลัวไหมครับ ไม่กลัวเลยเนาะ
ไม่กลัวเนาะ โอ้
โอ้
โอเค
เออ กินพืชใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่กินพืช
เออ ใช่ นี่กินพืชตัวนี้หรือเปล่าเนี่ย ตันดูอ้าปากดิ
อ๋อ นี่ในไปแล้ว
แค่กิจกรรมเดียว ไม่ต้องกลัว
ยิ้มอ่ะ ครับ ตามัน ตาครับ
เดินตรงเข้ามาโซนด้านหลังสุดนะคะ ก็จะมีให้อาหารไก่แล้วก็ป้อนนมหมู และยังมีให้อาหารน้องปลาด้วยนะคะ แต่ว่าปลาไม่ใหญ่มาก มีน้องเต่าอยู่ในนี้ด้วยกินอาหารเดียวกันเลยค่ะ ถุงนี้ 20 บาทนะคะทุกคน
จับมือใหม่เร็วเร็วเร็ว เอาตังค์อะไร จับมือเฉยๆก็ได้
ตอนที่อยู่ในป่า
ตากใส่ปาก มันอะไรนะ
ไป
Bye bye ก่อน bye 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 ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว จับได้ จับได้
โซนสุดท้ายก่อนทางออกนะคะ ก็จะเป็นพวกของฝากหรือว่าของเล่นของเด็กๆ ที่เป็นรูปไดโนเสาร์สายพันธุ์ต่างๆ เยอะมากๆเลยค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย